สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มาพ้อกับแก้วตาสาวลาวใต้เด้อแล้วก็อายคนรอพี่น้องเอ่ยกับบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามจังไดพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาในแบบสัมภาษณ์อีกแล้วสไตล์ใส่เสือคือเก่าเนาะพี่น้องอยากรู้ว่าอ้ายเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามจังได
อ่าสบายดีเด้อพี่น้องบ่าวแนวกะชื่อบ่าวแนวปลาไหลเนาะช่องทางบ่าวแนวปลาไหล
ปลาไหล
แม่น
ปลาไหลนี่ก็คือ
ปลาไหลก็คือตั้งขึ้นมา
ตั้งอ๋อชื่อบ้าน
อ่า แม่นแม่นเป็นชื่อ
ชื่อบ้านบ่าวแนวปลาไหล
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วล่ะ
เปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนไปแล้วแม่น
ชื่อจังไดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็เป็นบ้านศรีสว่างเหนือ
บะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านสีสว่างเหนือ
แม่น
อยู่เมืองใดนี่
ข้อยเมืองไชภูทอง
ไชภูทองต้องแขวงสะหวันนะเขตแน่นอนอ่า
แม่น แม่นแม่นแขวงสะหวันนะเขตคนสะหวันนะเขต
<laughs> น้ำเสียงสิต้องสะหวันนะเขตเนาะทุกคนอ่าอ้ายมาอยู่ประเทศไทยนี่ดนแล้วบ่
มาอยู่ประเทศไทยบ่ประมาณหกปี
หกปีปาด
แม่นหกปีมาอยู่ประเทศไทย
ตอนนั้นจะฮู้จักประเทศไทยได้จังใดอ้าย
ตอนนั้นเรารู้จักกับหมู่คู่หลายๆคนแบบ
หมู่คู่
เออแบบเขาเจ้ามามาเราเห็นแบบเขาเจ้ากลับไป
โอ
ก็รู้จัก้ กันมาแบบเอ้ยเขาเจ้าว่ามาอยู่ไทยจังซั่นจังซี่นะเขาก็เลยช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบอยากหาประสบการณ์
โอ
ก็เล้ยอะ
บ่แม่นแบบว่าบ่ได้คิดแบบว่าได้เงินหลายสิบ่คือคือสัมผัสมาแต่ละคนน่ะนะ
มันก็
คิดบ่คือกันเนาะคนเฮา
บ่คือกันคนเรามันแตกต่างกันออกไปเนาะก็เลยเออ
เออ เออเออเออ
แม่น
แล้วอ้ายมาอยู่ประเทศไทยนี่อ้ายเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานบ่เป็นโรงโรงพิมพ์เนาะเฮ็ดงานโรงงานเกี่ยวกับโรงพิมพ์
เฮ็ดงานโรงงานโรงพิมพ์เงินเดือนดีแม่นบ่
เงินเดือนก็อยู่หมื่น
อืมดีกว่าดีกว่าบ้านเฮาบ่เงินเดือนอยู่ประเทศไทยกับอยู่
ตอนแรกก็สาม สามร้อยกว่าบาท ถามว่าดีมันมันก็ดีกว่าอยู่ดีกว่า
บ้าน ดีกว่าโอ
แม่น้
ได้หยังแหน่อ้ายตั้งแต่เจ้ามาไทยนี่
มาไทยได้หยังแหน่บ่ก็ได้เห็นสิ่งต่างๆเห็นสิ่งแปลกใหม่เนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคน <laughs> สิแบบจั่งใดอะนะแต่ว่าส่วนข้อยเองนี่ก็คือก็เห็นประสบการณ์ใหม่ๆเห็นในการท่องเที่ยวก็อาจจะบ่เหมือนคนอื่นคนอื่นอาจจะได้บ้านได้ช่องคนอื่นอาจจะมีรถมีรางเนาะแต่ว่าสำหรับตัวข้อยเองก็คือแบบประสบการณ์ต่างๆซะส่วนหลายเนาะ
โอ้ ได้ประสบการณ์ได้ความรู้หลายอย่างเนาะที่เฮาแบบว่าอันอ้ายอยู่บ้านอ้ายบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
แม่น แม่นแม่นแม่น อยู่บ้านเนี่ยคือออกโรงเรียนออกเนาะ
เรียนฮอดม.หยังตอนน่ะ
ตอนนั้นนี่ออกปห้าเนาะกำลังสิ
ป. ห้าโอ
ขึ้นช่วง้ที่กำลังจะเซ็งขึ้นมพอดีมันมีเหตุการณ์ที่
บ่คาดคิด
แม่นบ่คาดคิด
นาน <laughs>
เป็นเหตุการณ์ที่แบบตัวตัวเราเองแหละเราแบบรู้สึกอยากออกเอง
โอ
ก็เลย้ได้ออกมาอีกอย่างมันเรามันค้างห้องนะสมัยก่อนเคยเรียนแหละมันแบบเคยค้างห้องอะไรบาดนี้หมู่เราน่ะไปเรียนอยู่ต่อไอ้
แปลว่า
ว่าง่ายๆบ้านข้อยน่ะมันจะมีแค่ประถมเนาะมนี่คือจะบ่มี
ไปบ้านอื่นแล้ว
แม่นมนี่คือจะไปบ้านอื่น
โอ
พอหมู่มาเห็น้แล้วแบบมันจั่งใดล่ะมันเฮ็ดให้เจ้าของแบบรู้สึกแบบบ่ดีนะก็เลยแบบ
รู้สึกอาย
แม่นรู้สึกอายก็เลยแบบ
ที่แบบว่าหมู่นี่ก้าวกระโดดไปแหละก็คือเฮายังอยู่หม้องเก่า
แม่น แม่นแม่น
บ่ทันหมู่เรียนบ่ทันหมู่
แม่นพูดง่ายๆก็คือเราแบบ ความรู้เฮานะมันมันบ่ค่อยพัฒนาปานใดเนาะตอนนั้นนะก็เลยว่าตัดสินใจออก
โอ้โห
ออกในมื้อนั้นเนาะ
ออกในมื้อนั้นแล้วมาไทยเลยบ่หรือว่าอยู่
แม่น ตอนนั้นออกมามันยังบ่ได้มาไทยเนาะตอนนั้นก็ออกมาก็คือ อยู่แถวบ้านเฮ็ดเวียกงานบ้าน
อยู่แถวบ้านเฮ็ดเวียกอยู่แถวบ้าน
แม่น
เคยเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาบ่เป็นแบบ
ไปมาไปมา ถามว่าเคยเคย
สไตล์แบบใดบ้านเฮา
เคยเป็นกาด
เป็นกาดบ่ได้บ่
กาดอยู่ในสวน
ก็อยู่พี่เขาสิเอิ้นรปภหั่นบ่
สวน มันสิเป็นเรื่องบ่พอสิว่าใช้คำว่าเรื่องรปภครับ มันก็บ่อยากแม่นปานใดแต่มันก็แม่นแหละแหละ มันบริการด้านความปลอดภัยคือกัน อยู่ในสวนเป็นสวนน้ำ
อืม สวนน้ำ
เอออยู่ไอเต็กรู้จักว่าไอเต็กอยู่ในไอ้เสาไอ้เวียงจันทน์น่ะนะไอเต็ก
บ่เคยไป
อ่า อ่า
บ่ฮู้บ่เคยไป
เอาบ่เคยไปว่านั่นแหละอยู่ในไอเต็กมันจะมีสวนน้ำ สวนน้ำข้อยก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
โอ
ก็ไปลองเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
้
เออก็เป็นแบบดูแลความปลอดภัย เวลาเขาเจ้าหลินน้ำหลินหยังซี้นะ
อ่าอ้ายก็เคยเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเนาะอยู่ไทยก็เคยเฮ็ดบัดนี้น้องอยากถามว่ามันแตกต่างกันจั่งใดระหว่างงานอยู่ประเทศไทยกับงานอยู่บ้าน
แม่น ความแตกต่างบ่
ความแตกต่างหนักเบาส่ำกันบ่
ความแตกต่างตอนเป็นกาดมันก็เบาเด้เป็นกาดมันมันบ่ค่อยหนักเพราะเราแค่ยืนเบิ่งความปลอดภัย แต่ว่าครับเป็นงานโรงงานเนาะมันมันก็แตกมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว งานโรงงานกับงานด้านบริการเนาะ มันก็สิแตกต่างคนละแบบถามว่าอันใดหนัก
โอ้
มันก็ พอๆกันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ
อืม
อ้ายมาอยู่ประเทศไทยหกปีเนาะ
แม่นหกปี
อ่า รู้สึกจั่งใด
มาอยู่ไทยบ่ก็รู้สึกว่า
แม่น
มันก็โอเคนะ
คนไทยเป็นจั่งใด
คนไทยก็รู้สึกว่าดี ก็มีอย่างที่บอกมันก็มีคนดีบ่ดีเนาะแต่บางทีเขาก็ คนดีมันก็หลาย
อ่าอ่า
เออก็เจอคู่คนมากมายคือกันก็เจอคนดีแน่บ่ดีแน่เนาะก็ปะปนกันไป
ปะปนกันไปประเทศบ้านเมืองมันเป็นจั่งใดอ้ายเท่าที่อ้ายสังเกตเห็น
แม่น ประเทศเมืองไทยนี่นะเป็นระเบียบนะใช้คำว่าเป็นระเบียบนะแต่ว่าตั้งแต่มาเห็นประสบแต่ว่าเปิดประสบการณ์ในการท่องเที่ยวต่างๆนี่เห็นความเป็นระเบียบต่างๆนะบ่ว่าจะเป็นการขึ้นรถขึ้นลาจะมีความเป็นระเบียบเรียงแถวกันเป็นอย่างดี
แม่น อา
และเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวแนวนี่ชื่นชอบนะ ปกติ ปกติเราจะเห็นแค่ว่าการเบียดกันสีกันเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่จะมีความเป็นระเบียบคือเรียงแถวกันเป็นอย่างดี
แม่น เรียงแถวกันไป
แม่น
เป็นระเบียบบ่ต้องมีคนมายืนบอกเอิ้นบอกบ่ต้องมีเพิ่นจัดระเบียบของเพิ่นกันเอง
แม่นแม่นคล้ายๆแบบน่าจะถูกสอนมาตั้งแต่เข้าโรงเรียน
แต่ แต่น้อยแต่เข้าโรงเรียนเขาสิถูกปลูกปลูกฝังมาแบบนั้น
แม่นเข้าโรงเรียน แม่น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  แม่น
โอ้ บัดนี้อ้ายอะมีช่องทางแบบ โซเชียลบ่
ช่อง ช่องทางก็คือนี่แหละ
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube ก็บ่าวแนวปลาไหลเนาะ
บ่าวแนวป่าไร่นะคะทุกคนโอ้
แม่น บ่าวแนวปลาไหลเลย
บัดนี้อยากถามเรื่องเฮ็ด YouTube ได้บ่
ถ่ายได้ได้ได้
คิดจั่งใดจั่งแบบมาเฮ็ด YouTube รู้จักนำไผ
เฮ้ย อ๋อ
ตั้งแต่แรกๆเลยแบบ
แรกๆเลยบ่
แม่น
เคยพยายามเนาะแรกๆเลยสิเว้าเล่าให้ฟังเลย ก็คือข้อยนี่พยายามอยากจะเฮ็ด YouTube นี่โดนแล้ว เคยเคยเปิดไปรอบหนึ่งเนาะสมัยก่อนๆพู้นแหละแต่ว่าเปิดแล้วโทรศัพท์มันจมน้ำไปก็เลย <laughs> มันก็หลายปีเนาะประมาณตอนนี้ก็ประมาณสิบปลายปีแล้วมันก็จำบ่ได้แล้ว
โอ้
แล้วก็เป็นคนอยากจะนำเสนออยู่แล้วเนาะอยากจะนำเสนอต่างๆแม่ปากปากเว้าแต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสที่จะได้นี่จนลองผิดลองถูกลองเฮ็ดเองผู้เดียวมันบ่เคยแบบเฮาเฮ็ดบ่เป็นน่ะนะก็เลยจนได้รู้จักกับหลายๆคนรู้จักกับซุมบักอ้วนบ่าวอ้วนแล้วก็บ่าวปีเตอร์
คนมักปากมักเว้าว่าซั่นซะ โอ
หลายๆก็เลยแบบ
้
ก็เลยเริ่มเข้ามาสู่วงการนี้แบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้
เต็มตัวโอ้แบบมักบ่เฮามักด้านนี้อยู่แล้วแม่นบ่
แม่น แม่นเฮามักด้านนี้ก็คือเฮามักในด้านเรื่องของนำการนำเสนอต่างๆเนาะ
การนำเสนอต่างๆแบบมักถ่ายคลิปเรื่อยเปื่อย
แม่นใน แม่นแม่นแม่นในการท่องเที่ยวอยากให้แบบหลายๆคนได้เห็นว่าเออเฮามาอยู่ต่างประเทศเฮาเป็นจังซี่นะในการท่องเที่ยวเป็นจังซี่บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจังซี่
โอ้ อืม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 เข้าใจ โอ
อันนี้คือ
้พี่น้องเป็นเรื่องที่ดีเนาะก็คือเราได้มาประเทศไทยก็ได้ประสบการณ์แต่ก็หลักๆก็คือได้เงินนั่นแหละเนาะ
แม่น แม่น แม่นแม่นไปเงิน
แล้วสถานะอ้ายเด้ตอนนี้เป็นจังไดอ่า
สถานะตอนนี้บ่ โสดโสดสถานะตอนนี้โสด
สถานะโสดทุกคนเลยสถานะโสดอีหลีอีหลอนี่บ่นี่
แม่นโสด โสดอีหลีโสดอีหลีตอนนี้
โสดไม่สนิทใช่ไหม
ฟาดขอสัมผัสขอสัมผัสมาหลายคนแล้วมีเจ้าผู้เดียวนี่แหละบอกว่าโสด
ยังโสด
โอ
ก็ถือว่า
้
ข้างโคกเลยก็ว่าได้
<laughs> มีเจ้าผู้เดียวที่ว่าโสดเนาะเพราะว่าขอสัมผัสมาหลายคนแฮงตอนนี้จะอายุจักปีอ้าย
ตอนนี้ประมาณเศร้าแปดเศร้าแปดเศร้าเก้า
เศร้าแปดเศร้าเก้าปีทุกคนโอ
รุ่นเดียวกันบ่
แม่น
้ข่อยถามวันนั้นติ <laughs> เอาลินเอาลินข่อยเศร้าหกปีไอ้เศร้าหกเศร้าเจ็ดแมนข่อยรุ่นน้องเล่าขอเอิดอายแล้วเอิดอายถึกแล้ว
นี่ล่ะ
เฮ้ยเป็นครูจิมได้แล้ว
ครูจิ้นว่าสั้นอ่า <laughs> มันสิจิ้นได้อยู่ว่านี่คือหมู่เจ้า
ได้ได้ของ
<laughs> โอ้มันบ่คือกันเบิ่งให้
เอฟ ซี เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะว่ามันสิจิ้นได้บ่ขอคิดว่า
ถ้าถ้า เอฟ ซี พร้อมได้จ้ะ
ก็
ถ้าเป็นไปได้นะ
เป็นเรื่องของ เอฟ ซี แล้วกันนะคะ
เออของให้เอฟซี
<laughs> ขอให้เป็นเรื่องของ เอฟ ซี เนาะ <laughs> โอเคอ้ายสำหรับมื้อนี้ก็ได้ข้อมูลที่แบบหลายเติบเนาะก็ดีใจที่น้องถามที่น้องมาสัมภาษณ์ได้หลายคนก็คือน้องอยากรู้ว่าคนลาวที่มาอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นมีความคิดคือกันบ่เพิ่นมาพ้อสิ่งแปลกใหม่คือกันบ่เพิ่นเป็นจังไดแบบเพิ่นเจอประสบการณ์แบบใดเพราะว่าหลายๆคนก็บ่คือกันแล้วก็มีคนลาวหลายๆคนเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะคล้ายๆแบบแซะเนาะว่าก็คือแบบมาไทยแล้วเจอคนไทยแบบรังแกนั่นนี่ต่างๆนานาที่แบบว่ามันเป็นกระแสลบหั้นนะเฮ็ดให้เด็กน้อยบ้านเฮาบ่อยากมาบ่กล้ามาแบบซี้นะแบบใส่ร้ายป้ายสีบ้านเขามันก็มันก็บ่ดีนะจังซี้นะก็เลยแบบได้มาเลาะถามในมื้อนี้ก็ดีใจเนาะได้ถามอ้ายเพิ่นก็ได้ฮู้เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของอ้ายเพิ่นเนาะก็ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจไปทาง
แม่นแม่น
เอฟ ซี ขอบใจ <laughs> ทางพุ่นนำเด้อ
ใจเด้ อทั้งพี่เดี๋ยวเป็นคู่จิมเด้อครับเนี่ย
<laughs>
ฝากเอฟ
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากสองทางได้เด้ออ้าย
ซีนะครับเนาะ
ช่องทางเนาะผู้ใด เอฟ ซี สาว
แก้วตา
แก้วตาเนาะอยากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแนวก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางเนาะ YouTube นั่นเองก็คือบ่าวแนวปลาไหลนั่นเองนะทุกคนนะก็ลองไปติดตามรับชมกัน
ค่ะสำหรับมื้อนี้สบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดีน้องแก้วตา
สบายดีขอบใจอ้าย
ครับ
แกตาน่ารัก